นครับเสียยะเมืองชนมาถอดมงคลให้ในทีมของนอนุวัฒน์ยิม
ครับ
ฝากรายการศึกแชมเปี้ยนมวยไทยรากหญ้าเยือนถิ่นรายอเกียรติเพชรสัญจรด้วยนะครับเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนี้ณสนามมวยอาคารพระเสวตสุรคทาชา พระเสวตสุรคชาธานครับหรือสนามช้างเผือกเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาชมฟรีครับรายการนี้เริ่มชก 17 นาฬิกาครับปีใหม่เอราวัณเจอดาบดำปตททองทวีแสนสนเอราวัณเจอลูกช้างเพชรสมนึกเดโชปอบริรักษ์เจอกับคัมแบ็กทีเคยุทธนาเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ปะทะกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนครับจัดโดยนายธนวิทย์ชัยยานุพงศ์แล้วก็สนับสนุนโดยทางด้านโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรเดียเกียรติเพชรและร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอครับ
ว้าวเลยนะครับคู่มวยที่ออกมาครับที่จังหวัดยะลาครับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้รวมไปถึงสงขลานะครับแล้วก็ใกล้เคียงครับ ไปให้กำลังใจไปดูกันเยอะๆนะครับ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้การสนับสนุนกับกิจกรรมมวยในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพระท่านวันมุฮัมมัดนอมทาครับประธานสภาผู้แทนราษฎร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับพระท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับพระท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ หรือว่าผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสบต.ด้วยครับ
นี่ครับทุกฝ่ายมาร่วมด้วยช่วยกันครับ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับขับเคลื่อนมวยไทยครับ มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ครับแล้วก็มวยไทยก็สร้างสันติสุขแดนใต้ด้วย เอาละครับมาดูครับต้นกล้าพันธุ์ดีครับ มนพระการครับจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับอายุแก่กว่าสิงห์ชุมพลจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่เพียง4วันนะครับ เกิดปีเดียวกันเป๊ะเลยนะครับส่วนสูงก็ใกล้เคียงครับ ทางด้านของมนพระการเกิดวันที่1พฤศจิกายนครับ ส่วนทางด้านของสิงห์ชุมพลวันที่5ครับ เนี่ยครับจะเต็ม17พร้อมๆกันครับในเดือนพฤศจิกายน
เอาละครับนี่ครับเตะตัดล่างไปครับ มนพระการครับ ขึ้นมาเหมือนกันครับทางด้านสิงห์ชุมพล ขยับถีบซ้ายไปก่อนครับ
ไปแล้วครับ ถ้าใครชนะก็เตโชสอเดชพันธ์ยังไม่ต้องหนีไปไหนครับขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นมนพระการหรือสิงห์ชุมพล ดูครับนี่คือยอดมวยแห่งอนาคตอีกชุดหนึ่ง ในสังกัดของศึกเกียรติเพชรครับ มียอดมวยชุดนี้ชุด A ชุด B ชุด C เพียบเลยนะครับ วางขวาจับมาโตไม่ทันปล่อยเลยครับ
ชักเท้ากลับเลยครับมนพระการ ไม่ให้คู่ต่อสู้นี่สร้างจังหวะหวดคืนได้ครับถีบซ้ายครับถีบแบบจิกๆนะครับมายักคิ้ว <laughs> ยักคิ้วใช่ไหมถีบคืนครับมนพระการ สีหน้าแววตานี่มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับ ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่แหละครับ ขยับไม่ชัวร์ก็ไม่ออกนะครับรู้ว่าจะเร่งตอนไหนรู้ว่าจะผ่อนตอนไหนนะครับ อายุเท่านี้ก็ถือว่าประสบการณ์เพียบแล้วครับทั้งคู่
ต้องบอกว่าอายุแค่นี้นี่ถือว่าหารายได้นะครับ มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะครับเอาครับหมดยกครับ
SM Pie ครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณเพิ่มเติมนะครับ ยาแก้คูครับบำรุงร่างกาย คอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC และผลิตภัณฑ์ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเทศ เสือกาวยาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรด3เท่าลดล่อนป้องกันราดำ โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีสอบถามที่ 026626555
เอาละครับคู่ที่2ยกที่2ครับ นี่คือยอดมวยแห่งอนาคตครับต้นกล้าพันธุ์ดีของศึกเกียรติเพชร อยู่กับกางเกงสีแดงนี่มนพระการครับจากบุรีรัมย์น้ำเงินสิงห์ชุมพลจากสุรินทร์ ยัง ขับเคี่ยวกันอยู่ครับเอียดอาร์ตครับ หลายสิ่งหลายอย่างใกล้เคียงกันมากครับอายุก็ไม่ห่างกันแล้วครับถ้านับพศก็1ปีถ้านับเดือนไม่กี่เดือนครับ จี้เข้าไปครับ
ห่างกัน4วันครับพี่แก่ครับ
โอ้เบียดกันมากเลยครับ
อายุห่างกันแค่4วันครับเรียนไปตั้งแต่ตอนต้นเอาแต่ว่าแทงเข่าซ้ายแล้วเสียหลักไปเองครับมนพระการครับ เกิดเดือนเดียวกันด้วยสิครับพฤศจิกายนครับ
โอ้
1 กับ 5ครับปีเดียวกัน2550
ขยับไปครับ4
เอาละครับ
วันนี้เหมือนเพื่อนกันครับ ซ้ายครับทางด้านมนพระการครับ ขยับไปก่อนครับโยกครับยังไงดีครับซ้ายขึ้นมาเหมือนกันครับสิงห์ชุมพล ดูแล้วยังนิ่งๆเหมือนกันทั้งคู่ครับแต่ฝ่ายเปิดเกมเนี่ยเป็นทางด้านมนพระการที่เดินเข้าหาก่อนครับเจอแข้งขวาดักออกมาครับซ้ายคืนไปเจาะยางคืนมาครับสิงห์ชุมพล
ทำนายไทยทักอนาคตได้เลยนะครับว่านี่คือยอดมวยต่อไปฮะ ต่อไปใหม่ขึ้นมานะครับ มนพระรามมนพระการนี่ครับไม่ต้องสับสนแต่คนนี้มนพระการครับ มนพระรามนี่ดังไปแล้วครับเป็นแชมเปี้ยนดาวดังไปแล้วล่ะครับของวิกหมอชิดนู่นครับ ตบซ้ายจะเติมด้วยแข้งไม่ทันสิงห์ชุมพลก็ไม่หลงเหลี่ยมไม่หลงทางครับ
มนพระรามเนี่ยกำลังสร้างบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโอ้อายุเข้านี้ โอ้หาเงินสร้างบ้านด้วยตัวเองสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวมนพระการจะตามไป ทำได้ไม่ได้ไฟนี้ก็สำคัญเลยครับไม่ขยับขยับแล้วตัดสายลำตัวแล้วแข้งขวาหลุดเหมือนกันนะครับ แทงเข่าซ้ายครับมนพระการ ขวางเอาไว้ครับแม่เตะขวาขวาโต้แม่หมัด1 2 3แล้วเติมด้วยแข้งขวา
โอ้ดูครับ การยืนมวยการออกอาวุธนี่ไม่ธรรมดาครับ อนาคตดีอนาคตไกลทั้งคู่แน่นอนครับ ขยับโยกเข้ามาครับ สิงห์ชุมพล ก็ไม่ชัวร์ไม่ออกครับแม้จะต่อยก็หลุดไปครับจังหวะพอได้ระยะกอดเอาไว้ก่อนครับทางด้านมนพการ
เรียกว่าบังไว้ข้างบนก่อนล็อกข้างล่างก็ยกเข่าขวางไว้ตีไม่ได้ครับสิงห์ชุมพลเข้ามาใหม่ ยืนมวยแข้งซ้ายอยู่ข้างหน้าเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ โยกครับ มนพระการนี่ นิ่งดีเหลือเกินครับวันนี้ ไม่ถอยแล้วก็ไม่ ยังคือนิ่งๆกลางเวทีครับ จังหวะรอสวนรอบวก เครื่องยังไม่ร้อนครับสิงห์ชุมพลเปิดเกมก่อนแต่ว่าโดนขวางโดนค้ำเอาไว้ครับ นี่กรรมการโรจนวัฒน์สมศรีครับ ชี้ขาดบนเวที
ขยับเข้าไปครับค่อยๆสร้างจังหวะ แข้งขวาครับหมดยกครับ
ดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ มนพระการกางเกงสีแดงครับสิงห์ชุมพลนี่ฮะหวดขวาเข้าไปน้ำเงินบ่ายซ้ายครับ เตะระดับตะเข็บกางเกงครับมนพระการเตะล่างครับพับนอก มาพยายามจะฮุกซ้ายตัดลำตัว โยกหลบได้ครับ มาทันกันแล้วครับคู่นี้ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบดูครับ คนละช็อตแต่ว่าช็อตนี้ของมนพระการครับ ยกต่อไปแล้วครับ การบ้านงานเข้าทั้งสองมุมที่พี่เลี้ยงทีมงาน ก็แก้เกมให้แล้วครับ ไปแต่ละช็อตไปแต่ละยกเลยนะครับ นี่คือยอดมวยเล็กแห่งอนาคตเป็นคู่ที่สองครับมนพระการเดชรัตน์กับสิงห์ชุมพลนอนุวัฒน์ยิม
มาดูกันต่อครับ ยกนี้ครึ่งทางครับยกที่3ครับ ขยับถีบซ้ายดักไว้ก่อนครับทางด้านมนพระการครับ ดูแล้วนิ่งทั้งคู่โอ้จังหวะนี้แม่แทงล้มทั้งยืนเลยครับ ทางด้านสิงห์ชุมพลนี่บอกว่าลื่นครับขึ้นมาครับไม่เป็นไรครับซ้ายครับ เดินเข้าหาบ้างครับซ้ายขึ้นมา
อยู่ไม่ได้แล้วครับสิงห์ชุมพล เต้นนิ่งนิ่งมีจังหวะสองจังหวะดักของมนพระการเนี่ยฮะ เอาเข้าเลยควบในครับในตีได้ไหมตีได้ตีเหน็บเหน็บครับจังหวะไม่ได้แล้วครับ ตีเพื่อสร้างจังหวะแต่ว่ามนพระการยังเหนียวอยู่ครับอยู่วงนอกก่อนขยับวืดครับ จังหวะใครจังหวะมันอย่างนี้หลุดไม่ได้ครับสิงห์ชุมพลก็หลุดไม่ได้มนพระการก็หลุดไม่ได้เหมือนกันครับ ต่อยปัด 1-2 เติมด้วยแข้งครับสิงห์ชุมพล
ขยับเข้าไปครับตีซ้ายครับ รอจังหวะครับยัดอีกทีนึงครับ โอ้ ยกนี้ออกมาถอยบ้างครับ แล้วก็รอโต้คืนคำใหญ่ๆครับแต่นั้นมนต์พระการ เดินเข้ามาครับสิงห์ชุมพล ซ้ายหลุดอีกแล้วครับเจอซ้ายคืนครับยังดีบล็อกได้ ถีบซ้ายหมัดไม่โดนครับ พอถึงตัววงในล็อกไว้ครับตีซ้ายครับแล้วก็ล้มลงไปครับอยู่ข้างล่างครับสิงห์ชุมพล
เหลี่ยมพลิกครับความแข็งแรงแข็งแกร่งของร่างกายครับ มนต์พระกาฬนะนิ่งครับถนัดในเกมรับออกอาวุธได้ดีก็ต้องชกในเกมที่ตัวเองถนัดนะครับ เพื่อทำคะแนนนะครับในการออกอาวุธแต่ว่าสิงห์ชุมพลต้องลงทุนแล้วครับตรงนี้ เกมนั้นบีบบังคับให้ต้องลุยต้องแลกแล้วครับสิงห์ชุมพลนี่โดนเข่าไปหนึ่งที กรรมการแยกครับอยู่ข้างเชือก
แยกออกมาครับ นี่ครับพยายาม เร่งให้สิงห์ชุมพลคึกหน่อยครับท่านเสียยะครับเดินไปเจอดักเขาอ้าวต่อยลำตัวต่อยลำตัวทำท่าโดนแล้วไม่ดีเหมือนกันครับมนต์พระการครับเสียบซ้ายขึ้นมาไล่ต่อยครับเอาครับเห็นช่องครับ สิงห์ชุมพล เขี่ยล่างเสียบเข้าไปครับต่อยต่อยอย่างเดียวครับตอนนี้นี่เน้นเลยครับเอาครับ
โดนหมัดก็ทำท่าจักกะจี้เหมือนกันแล้วครับ สะดุ้งเล็กน้อยครับมนต์พระการต้องถอยครับถอยเพื่อออกแข้งครับ ดีฮะเอาไปต่อยหนึ่งทีก็เข้าไปควบจับตีด้านล่างครับตีใน โดนกดคอเอาไว้ครับสิงห์ชุมพลกรรมการเร่งเกมครับ เดินต่อสิงห์ชุมพลนำด้วยแข้งเอาวีโดนเข่าครับโอ้ยดอกนี้ครับ จังหวะดักบวกจังหวะกดคอแทงครับสุดลงไปครับสิงห์ชุมพล
เดินมาครับไปพลาดครับกำลังจังหวะจะก้มไปต่อยครับ เจอกดคอเสียบเสยนี่โอ้โหแล้วล้มไปชุดนี้เหมือนจะหมดเลยไหมครับเสียบเข่าครับเอาครับกลายเป็นว่าทางด้านสิงห์ชุมพลนี่ออกอาการบ้างครับ
โดนหนักๆเน้นๆหลายดอกแล้วครับการบ้านงานเข้าอีกแล้วครับ
คุณแอดสันปาตองนะครับหัวหน้าค่ายมวยแอดสันปาตองคุณพิโชติใจจันทร์ครับหัวหน้าค่ายมวยโชติบางแสน เอออโต้คาร์ออกรถง่ายราคาดีโทรศัพท์ 0627824615 ขอบคุณค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยเสียหนึ่งทัชนนท์คชาสุวรรณขอบคุณค่ายมวยสอวิเศษกิจและพอพิมพ์อ่อนครับโดยผู้พันแมนสิทธิศักดิ์วิเศษกิจและเจโบวี
ดูครับจังหวะภาพช้าครับ ต้นๆนี่มีจังหวะไล่ต่อยหมัดทำท่าโดนแล้วจักรจี้ครับ ทางด้านมนต์พระการครับ แต่พอเบียดไปเบียดมาหักล้มไปหักล้มมาแล้วจังหวะกดลงมาเสยเข่านี่ ต้องบอกว่าหลังจากนั้นนี่ก็ช็อตไปเหมือนกันครับทางด้านสิงห์ชุมพลครับ
เข่าด้านล่างครับแทงเสือดอกนี้ครับ โอ้โหแถมมาแทงเข้าหน้าเลยครับ จังหวะแทงดอกที่สองนี่ครับ อันนี้ดอกแรกซ้ายเข้าเต็มพุงเลยครับ ดูว่าสิงห์ชุมพลจะแก้ยังไงนะครับตามภาพตามสายตาครับท่านผู้ชม ขาแรกขาลุยแล้วครับ ไม่มีตัวเลือกแล้วครับสิงห์ชุมพลพยายามจะเน้นหมัดครับ ครับยกที่4ครับ
มาครับดูกันต่อครับ ขยับเดินเหมือนเดิมครับสิงห์ชุมพล ตัวเลือก เริ่มบีบให้เหลือน้อยลงเรื่อยๆครับ ดักเข่าไปครับมนต์พระการครับไม่ปะทะด้วยครับ ถึงตัวครับตีครับเอาครับ ต้องใช้ลูกขยันครับตื้อไปก่อนครับโอ้แต่ เจอทางด้านมนต์พระการเนี่ยตีอ้อมโค้งไปข้างหลังเลยครับ
ชกแบบฉลาดครับมีสมองมวยด้วยครับ ใช้เหลี่ยมใช้ความฉลาดมาหมัดกับเข่าครับคิดพร้อมกัน เข่าแทงข้างล่างหมัดต่อยข้างบนแล้วครับคนละแบบครับนี่ฮะมนต์พระการชิงแทงก่อน จากนั้นก็คล้องคอมา กดลง ดูครับ แขนล็อกเหนียวมากครับ
โอ้ความแข็งแรงครับของ แขนครับของท่านมนต์พระการครับ ล็อกแล้วก็ลากไปด้วยเลยครับ โอ้เจอล็อกลากนี่ไปไม่เป็นครับ สิงห์ชุมพลดูกล้าๆกลัวๆแล้วครับตอนนี้ครับ ถีบไปก่อนครับเพราะว่าเดินเข้าไปทะเลอะทะล่านี่เจอดักเข่าเอาครับมีศอกดักไว้ เสียบเข่ามาวนออกมาครับมนต์พระการครับไม่ปะทะด้วยแล้วครับ
อยู่ในระดับเดียวกันแล้วครับเหมือนที่บอกแล้วครับแก่อ่อนกว่ากัน4 วันเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นใกล้เคียงกันมากครับแต่ว่าเกมบนเวทีตอนนี้ฮะ มันก็ต้องไปคนละแบบคนละอย่างแล้วครับตามภาพตามสายตาแล้วครับท่านผู้ชมจังหวะบนพระการ จังหวะ2ครับตอนนี้ กันฮะ ล็อกคอไว้ก่อนนะครับสิงห์ชุมพลพยายามเร่งเกมขึ้นมาแต่ว่าจังหวะยังไม่ได้ครับดูฮะง้างหมัดไปแต่ไกลแล้วครับต่อยหมัดไปได้1ที นี่ฮะโดนแทงสวนกลับมา
ดูครับแม่จังหวะพยายามที่จะขวางขึ้นเหมือนกันครับ สิงห์ชุมพลแต่ขวางได้แต่ตีไม่ได้ครับ เดินมาครับ ขยับมาหมัดเอาครับโดนครับ หมัดโดนแล้วเจอเสียบเข่าครับชาร์จขึ้นไปจะเตะมาก็หลุดไปอีกครับแยกครับเดินต่อครับ ท้อไม่ได้ครับต่อยก้มหลบสวยครับ วงในกอดไว้แล้วต่อยด้วยกันครับตีไม่ได้ก็ต่อยแทนครับแล้วก็เสียบทีหนึ่ง
โอ้หัวใจใช้ได้เลยครับสิงห์ชุมพลไม่ยอมให้กินง่ายๆครับ อันมีลูกฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับกับการต่อยหมัดและจังหวะดักศอกดูครับ ความพยายามดีฮะแพ้ชนะไม่รู้นี่ครับเสียหลักครับโอ้โห จังหวะดักแทงครับ จังหวะดักแทงครับแล้วก็เสียหลักถอยหลังลงมาครับ อ้าว ก็ทำให้สิงห์ชุมพลมีลูกฮึดขึ้นมาอีกครับ
เอาครับ ลูกฮึดครับมาดูซิว่าจะได้ใจไหมครับ ปวดจะเจอกดลงมาแล้วตีครับ รวบไว้ก่อนครับศอกครับขวางแล้วศอก ขวางไว้ก่อนครับแม่ยังตีไม่ได้ครับแยกครับแยกก่อน
ตะเกียงมันทำท่าดับไปเลยนะมันก็ทำท่าจะลุกขึ้นมาหน่อยแล้วครับตอนนี้โอ้โห มีเฮมีเสียงเชียร์ขึ้นมาบ้างครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับศึก PPTV เกียรติเพชร SKS ครับ นี่ครับทางด้านมนพระการครับกับทางด้านสิงห์ชุมพลครับ4ยกผ่านพ้นไปครับ
ก็ ตัวมวยเล็กก็จริงนะ ชกกันได้เร้าใจเลยนะครับ ภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับ ยก4นะดักแทงซ้ายครับมันก็นี่ก็แทงซ้ายครับซ้ายไป โอ้แล้วนี่สลับข้างขวาบ้างครับ
แทงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็เป็น2แรงบวกนะครับ ขณะที่สิงห์ชุมพลขยับเข้าหาด้วยครับดูฮะ แต่ก็ พยายามเหลือเกินนะครับสิงห์ชุมพลครับหมัดซ้ายนี้วืดไปครับ ขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับผู้สนับสนุนครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพ ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด กาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผงตราโฟกัสคอฟฟี่และยาแก้ไอผสมฟ้าทลายโจรตราการบูนโดยแพทยสมาคมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานแก้ไอขับเสมหะ
เอาครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้มียาเข็มใหญ่ครับพี่แก่ครับ
อ๋อ
1 ล้านบาทครับ
โอ้โห เอานะ พลิกผันเลยนะครับถ้าชนะได้นี่พลิกชีวิตได้อย่างเยอะเลยทีเดียวครับ1 ล้านบาทครับ สู้ตายแล้วครับกำปั้นไม่มีรูของสิงห์ชุมพลครับ ไม่มีอื่นใดครับดูฮะแกสาวหมัดต้องกอดไว้เลยเป็นพันละวันแล้วครับมนพระการ ดูฮะต้องไม่เป็นเป้านิ่งให้ต่อยได้ถนัดถนีนะครับถ้าเป้านิ่งนี่มีโอกาสหลุดมีโอกาสพลาดได้ครับ
อย่าครับอย่าไปลอยหน้าลอยตาครับโอ้โดนครับแม่ ทำท่าชวัดเฉวียง ยังไม่โดนครับขอทีเดียวครับ สิงห์ชุมพลครับโดนเข่าดักไว้อีก ไม่สนครับวงในโอ้โหนี่ก็พยายามที่จะดิ้นหลุดให้ไวที่สุดครับ
ป้องกันตัวอย่างเดียวไม่ได้แล้วขโมยอย่างนี้ก็ต้องมีอาวุธบวกอาวุธสวนแล้วครับมนพระการนี่ฮะดักแทงครับ ดักแทงแล้วเวลาโดนดักแทงหนักๆเน้นๆนี่ก็หยุดไปเหมือนกันแล้วครับสิงห์ชุมพล ทำให้แขนล้าไปในตัวแล้วครับนี่ฮะแขนห้อยลงไปเอาฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ลูกฮึดอีกชุดหนึ่ง จะได้ต่อยไหมครับฉากหลบออกไปได้ครับ
ก็สู้ดีเหลือเกินนะครับสิงห์ชุมพลครับ ก็ถือว่าเป็น2จังหวัดที่มีนักมวยเยอะนะครับรุ่นต่อรุ่นนะครับสืบสานกันมาอย่างต่อเนื่องครับบุรีรัมย์และก็สุรินทร์ จังหวะนี้ล้มไปอยู่ด้านล่างนะครับ มนพระการลุกขึ้นมาครับสิงห์ชุมพลท้อหรือยังครับยังครับ ยังเดินยังมีความหวังครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับเรี่ยวแรงพละกำลังครับ ก๊อก2ก๊อก3ตะแคงถัง งัดมาหมดแล้วครับ
เอาครับมีอีกสัก ชุดไหมครับ สิงห์ชุมพลครับเอาครับศอกครับศอกครับ โอ้มนพระการโดนหมัดโดนหมัดแม่ยังไงครับกอดไว้ก่อนครับ
โอ้โหประมาทไม่ได้เลยแหละครับ ประมาทไม่ได้แล้วครับมนพระการเพราะว่าดูสิงห์ชุมพล เวลาแกฮึดนี่แกมีลูกฟันเข้ามาฮะฉวัดเฉวียง แต่ว่าหัวใจของมนพระการนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ไม่ตกใจไม่สะทกสะท้านเลยครับนิ่งดีหรือเหมือนกันแล้วครับ รอเสียงระฆังแล้วอย่างนี้ครับแขนห้อยแล้วครับสิงห์ชุมพล ดูครับกรรมการโรจนวัฒน์โสมศรีก็ปล่อยให้เกมไหลลื่นไปครับบนเวที
ก็ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วแหละครับ เร่งจน เลี้ยวแรงนี่อย่างที่พี่แกะบอกตะแคงแล้วเทแล้วครับ มันไม่เหลือจริงครับมันหมดเกลี้ยงจริงครับ
ครับมวยมัดเร่งต่อยหมัดยก5นี่ ได้ต้นน้ำครับอาจจะได้1นาทีแรกเท่านั้นแหละครับส่วนมากครับ แต่ถ้าเป็นมวยหมัดอาชีพนี่ต่อยได้ทั้งยกนะน้องแชมป์ หมายถึงมีโอกาสน็อกนับได้ตลอดเลยครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่มวยหมัดอาชีพจริงๆก็ออกแค่1นาทีแรกก็หมดแล้วครับจบแล้วครับน้ำใจนักกีฬาแสดงออกด้วยภาพที่สวยงามครับนี่คือนักมวยไทยครับมวยไทย5ยก
ครับ
ดูการชูมือก่อนแล้วครับโรจนวัฒน์สมศรีเช็คคะแนนข้างล่างก่อนทั้ง3ท่านครับ เกมพี่น้องแฟนมวยก็ ดูแล้วครับ ไปตามภาพตามสายตาแล้วครับวันนี้ฉายดีเหลือเกินครับซ้ายทั้งแถบเหมือนกันครับดักแทงนี่ลูกเน้นเขาเลยครับชนะคะแนนไปแบบดูแล้ววันนี้โชว์ฟอร์มเจ๋มเลยทีเดียวครับมนพระการเดชรัตน์ครับ
เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ให้ได้ดูกันครับ นี่ครับจังหวะเตะขวาต้นๆเนี่ยฝีมือยังดีอยู่ครับแลกแข้งกันคนละทีครับ แต่พอเริ่มจับดักเสียบเข่าครับแหมมีกระเด็นกระดอนหลายต่อหลายครั้งครับ มีจังหวะจักรจี้เหมือนกันครับโดนหมัดเข้าไปครับแต่ช่วงปลายนี่ เจอกดลงมาตีครับนี่ครับช็อตนี้ครับแล้วก็เสียบอีกทีหลังจากนั้นนี่เหมือนช็อตไปเลยครับ แล้วก็ทำให้ทางด้านมนพระรามนี่ชก ขออภัยครับมนพระการครับชกสบายเลยครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็เป็นฝ่าย ป้องกันตัวแล้วก็ประคองตัวครับ เอาชนะคะแนนไปได้ครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับแล้วกลับมาติดตามคู่รองช่วงหน้าครับ